เราอยู่กับน้องๆ เอ เอฟ นะคะ อีกเซตหนึ่งเซตนี้เนี่ยวันนี้เขาตั้งใจมาโชว์การแสดงเต็มที่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นน้องๆจาก True เอ เอฟ สิบ นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับน้องโบ
ใช่ค่ะโบ เอ เอฟ สิบค่ะ
อันเน่ อันนี้ต้องอันนี้เป็นอะไรบวกกันบวกกัน
วายเออเนอะห้าคูณสองเป็นสิบ
เออก็สิบเหมือนกันนะคะ วันนี้เอาโชว์อะไรมาฝากเราคะโบ
ค่ะวันนี้ค่ะพวกเรานะคะแล้วก็มีรอนอีกคนนึงนะคะ ก็จะโชว์เพลง Turn Me On ค่ะ
อ่า
ใช่ก็
อืม
ฟังจากเพลงแล้วเป็นเพลงช้าๆ
เต้นแหลก
สวยๆไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นเพลงเต้น
ดูชุดซะ
เต้นแหลกครับผม
ดูจาก costume ดูจาก
ก่อน
costume แล้วไม่น่าจะ
ไม่คุณเดี๋ยวก่อนนะ ชุดนี้ยังไม่ใช่นะ
ยังค่ะยัง
เออ
คือเนื่องจากว่าชุดมันโป๊มากแล้วใส่เข้าออกลำบาก
นี่
ก็เลยบอกงั้นรอจนจะขึ้นแล้วค่อยใส่ก็แล้วกันเพราะว่าไม่งั้นเข้าห้องนอนห้องน้ำลำบากนิดนึง
ต้องรอดู นะ
แต่นี่น้องๆเขาจัดเต็มกันมากเลยใช่ไหม จัดเต็มมากค่ะ
อันนี้หนังหนังงูเหลือมครับผม
อ๋อเหรอครับ
ไม่ใช่
คุณครับซ้อมนานไหมฮะสำหรับโชว์โชว์นี้นะครับ
ไม่ใช่
ซ้อมประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับผมกับพร้อมกับพวกพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับ
ค่ะ
ใช่
firm แล้วล่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างกับการมางานโทรทัศน์ทองคำต้องถือเป็นครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกของเบลแล้วก็เพื่อนๆ
ครั้งแรกครับ
เอ เอฟ สิบ เลยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากก็ดีใจที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสค่ะ
ตื่นเต้นมาก ครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวคงจะได้เห็นลีลาจัดเต็มของน้องๆ True เอ เอฟ สิบ
ดูเอฟสิบ
นะคะและและน้องโบ น้องโบด้วยนะคะ
โบมีละครด้วยนี่ใช่ไหมเดี๋ยวจะมีอัปเดตอัปเดตละครนิดนึง
เออเออได้ได้ได้
ใช่ค่ะตอนนี้กำลังถ่ายอยู่นะคะสำหรับละครเรื่องบางระจันค่ะก็ทางช่องสามใช่เล่นกับรอน
เล่นกับรอนด้วย
แล้วก็เออน่าจะได้ชมกันประมาณปลายปีนี้ค่ะ
อ่าแล้วมีจะมีผลงานละครให้ดูกันบ้างไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันก็อยู่ในช่วงฟิตหุ่นอยู่ครับผมเหมือนจะมีละครอยู่ฮะใช่
อ่า ใช่
เขาบอกฟิตหุ่นแล้วเหมือนโดนตบหน้ายังไง
ต้องดูสายตานิดนึงนะคะอ่ะให้น้องๆ เอ เอฟ สิบฝากผลงานด้วยละกัน
ก็ตอนนี้ครับมีซิงเกิลเป็นของตัวเองของทุกคนเลยครับ เอ เอฟ สิบของผมก็เป็นพรุ่งนี้จะไม่ยอมครับเป็นซิงเกิลแรกแล้วก็มีละครมายารักร้อยเล่มเกวียนครับเล่นกับเบลครับผม
อัลบั้มใช่
อาซิงเกิลเบล
ค่ะซิงเกิลของเบลชื่อ อยากให้ฉันเป็นคนสุดท้ายของเธอค่ะ อยู่ในอัลบั้ม เอ เอฟ สิบ รักและขอบคุณค่ะ
ค่ะส่วนซิงเกิลของแนนนะคะ ชื่อว่าเพิ่งรู้ว่าเจ็บค่ะ ก็เป็นเพลงอกหักอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า
ติดตามกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับผมผมก็มีซิงเกิลแรกในชีวิตนะครับผมชื่อเพลงว่าถ้าฉันเป็นเธอนะครับผมอยู่ในอัลบั้มรักและขอบคุณครับ เอ เอฟ สิบ ครับผม
โอเคค่ะ
นะฮะ ขอให้สนุกกับงานนะครับเดี๋ยวติดตามโชว์โชว์นี้เปรี้ยวมากๆนี้
ใช
อะไรเพียง
่ ค่ะ
ฮะโชว์เปรี้ยว
เขามองคุณอีกแล้วล่ะ
อะไรนะ
เขามองคุณอีกแล้วแหละ
โดนโดนเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
ขอบคุณค่ะ
เจอกันครับ